ไอ้กามันแปลงร่างไปแล้วเช็ดไอ้กามันแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนกาแม่งแบบเหมือนแบบเอ้ย ได้เป็นเอเลี่ยนแล้วเว้ยแล้วก็แปลงร่างแล้วก็ไปเป็นเอเลี่ยนเลย อันนี้คือ มันเล่นมุมเดิมอีกแล้วเหรอ เอเลี่ยนเล่นสไลเดอร์เหรอเนี่ยไอ้กามันแปลงร่างแล้วมันเอาเอเลี่ยนมาเล่นสไลเดอร์ทุกคนดูดิเอ้ยมาเล่นสไลเดอร์กันอยู่สองคน
จ้าเอ๋ทุกคนและนี่คือสติกเกอร์ Patiiz V2 ลายใหม่แสนซนมากกว่าเดิม มีหลายท่ามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นแบบนี้หรือแบบนี้กำมันแล้วนะ ราคามันมี 35 บาทได้ไปกดเล่นตั้ง40 ตัว รอช้าอยู่ใหญ่ ซื้อเลย
คือเป็นค่าได้คนนึงว่ะ อย่า ทำหนู ต่อยได้ เออ ต่อยนะเว้ย ต่อยได้นะเว้ย ดึงไงวะ เย้ สตาร์ทเครื่อง
อุ้ยถึงว่าแหละได้กลิ่นเหม็นๆ ที่แท้ก็มีคนตายนี่เอง โอ้ผมเนี่ย มีสมบัติที่7ยังไงล่ะ
6ครับพี่
เป็นเรื่องเป็นราว
มัน6แล้วก็เลย7
เป็นตู้เป็นตา
เมื่อกี้ผม
ผมว่าแต่ละคนอยู่ที่ใดกันบ้าง
โดโด้นะ
ผมอยู่ล่างขวากับพี่เสมแล้วก็เพิ่งแยกไปแล้วเจอพี่เอฟ
เจอน้องพีกับพี่เอฟ
ก้าครับเลี้ยวเข้าห้องเล่นเกม
ผมทำ quest อยู่ครับกำลังหา
ผมอยู่ทุกที่ผม warp ได้
โอเคน้องพีเลย
เฮ้ยพี่เป็นโดโด้หรือเปล่า skip ก่อน
ตาแดงก่ำน่ากลัวมาก
เราจะไม่มีข้อมูลให้เจมเลยเหรอเจมส์ตาย
ผมมีข้อมูลผมมีข้อมูลผมมีข้อมูล ผมทิ้งขยะอยู่เมื่อกี้ครับ
นี่เป็นไง
คนดีนี่
น่าจะโหวตพี่
คนดีนี่
คนดีนี่เดี๋ยวรอบหน้ามาโหวตให้พี่เดี๋ยวมาให้
พี่เอฟ
เดี๋ยวพี่เบสโหวตตัวเอง
โหวตหนูทำไม
รู้ได้ไงพูดผมมาส่งพูด
มีพี่คนเดียวเนี่ย ที่ทำสิ่งนี้ เย้ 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 อุ้ยอุ้ยแปลกๆอุ้ย ทำไมพี่เสมถึงรู้ล่ะก็ต้องมาทำท่อ เฮ้ยเราทำได้พี่เสมเราคือคนดีทั้งคู่ โอเคเราจะอยู่ด้วยกัน <laughs> ยังไงดี
Sorry I see the body in the courtyard at the football soccer in the house in the moon.
Sorry I cannot speak English
หนูขอเดาว่าน่าจะเป็นพี่ปูโอเต้
เดี๋ยวพี่โปเต้อยู่กับผม
ก่อนหน้านี้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
พี่อยู่วิ่งทำ quest ครับ
เอางี้ผมจะเล่าอะไรให้ฟังพี่โปเต้คือผมเดินตามพี่โปเต้ไปใช่ไหมวิ่งขึ้นบนเลย ชน map พี่ผมงงจัด คือผมอยากจะกดใหม่พูดพี่โปเต้มากเลยพี่โปเต้มันไปไม่ได้พี่มันทางตัน
แต่กล้านะกล้าบอกว่าพี่โหวตตัวเองอ่ะกล้าเห็นได้ไงว่าพี่โหวตตัวเอง
กล้าได้ role นั้นเหรอได้ role อันนั้นเหรอ
อาจจะเป็นเดาป่ะพี่เพราะว่ามัน role ครั้งแรกมันไม่เห็นอยู่แล้วว่าใครโหวตตัวเอง
หนูมีปืนอยู่
เบสกำลังใส่นัว
ก็เหลือเต้แล้วแหละ
สามารถ
กัน
ใช่เหรอไม่ใช่
ไม่ใช่พี่เสมพี่เสมไปช่วยชำระล้างสิ่งไม่ดี
เฮ้ยแต่พี่ยูอ่ะพี่ยูอยู่ไหน
พี่อยู่กับพี่เดินทำ quest
ใช่
อ้าวพี่เสมอ่ะพี่เสมอาจจะฆ่าศพนี้ก็ได้นะพี่
พี่ชำระล้างพี่ชำระล้าง
ยังไม่ใช่อีกเหรอไม่ใช่ลืมกดไมค์ทำไมวะด้วยความเคยชินแต่ว่ามันต้อง20 วิว่ะใครพี่อยู่แน่ๆเลยทุกคน
คุณอูนิวิ่งเหมือนหิวอะไรสักอย่างเหมือนมาตามว่าผมเป็นลูกหนี้เขาอย่างไรไม่รู้วิ่งมาเร็วมากแล้วพยายามวิ่งไล่ผมอย่างต่อเนื่องครับ
พี่ผมเป็นร่างทรงผมพยายามจะเกาะพี่ไว้ผมจะได้กดชิปเช็ครัว
เป็นไปได้เพราะว่า
ปรับให้มันเคาะได้คนละสักแบบว่า500 ครั้งได้ไหม
ตอนมีศพแรกพี่เบสก็
จะเคาะแม่งทุกศพเลย
รู้ได้แสดงว่าพี่เบสน่าจะเป็นคนดี
ใช่แล้วพี่ตีอะเดินนำ quest รัวๆเลยหรือว่าพี่ตีว่าเป็นอะไรได้
เมื่อกี้คือเข้าห้องเล่นเกมกับน้องก้า2 คนอันนี้คือเรื่องจริงครับเราแต่ว่าเราไม่มีรายงานที่อยู่ของน้องแพตตี้ครับ
ใช่ครับ
ทำไมก็วิ่งทำ
น้องแพตตี้เขาไปชำระล้างกับผมน้องแพตตี้ชำระล้างกับผมน่าจะพูดกันได้
เหลือแต่พี่เบสแต่พี่เบสเป็นโดโด้ครับ
โอเค
โอ้โหกูบอกกูร่างทรงกูโดนยิงตายแล้วเนี่ยป่านเนี้ยถ้ามี
แต่ว่าพี่เคซี่เขาเล่นเกมอยู่กับก้าก็พิสูจน์ได้จริงนะแต่ลองโหวตพี่เคซี่ก่อนได้
ไม่อย่าโหวตเลยจริง
พี่เสมเลย
อ้าวโหวตโดนตัวเอง
มีคนเนียนด้วยเหรอ
เชื่อเขาทำไม
กูช่วยมึงเต็มที่แล้วนะ ลาก่อน
ยังอีกเหรอ เราจะมาทำ quest ไม่ได้แล้วล่ะน้องก้าเหรอจริงเหรอจะเป็นน้องก้าจริงๆเหรอ ถอยหน่อยได้ไหมถอยหน่อยได้ไหมเดี๋ยวปาดผิดตัว
น้องมาช่วยอ่ะอุ้ยน้องมาฆ่าได้
โอ้โหได้ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าน้อง
เลื่อนแล้วนะ โอ้โหแต่หนูก็ยังเป็นเป็ดแปลงร่างอยู่เลยหนูยังไม่ได้ใช้ ability เลย อ่ะหนูไม่เคยได้ดูดเลือดใครโอเคพี่มันทำมาแล้วปีบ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  เป็นไงกล้าหาญกล้าหาญเพราะว่าเป็น เป็ด
ขอข้อมูลนะครับใครเป็นคนชำระล้างสิ่งสกปรกในท่อนะฮะผมอยากรู้ครับ
น้องแพทเป็นคนทำหนูเจอพี่เอฟอยู่ในท่อด้วยเมื่อกี้พี่เอฟอยู่ในท่อครับ
ครับผมทำจาก quest
ไม่มีใครสนใจความสะอาดของถนนเลยเหรอ
ในถนนมีอะไรอ่ะหนูเป็นคนชำระล้างให้นะ
ไม่ถนนหรือท่อเพื่อนฮัลโหล
ทุกคนอ่ะทำไมต้องลงไปในท่อเยอะขนาดนั้น
ใช่เหรอลงกันเยอะเลยเหรอ
อ๋อพี่จะไม่มีคนอยู่บนถนนนี้พี่จัดเลย
มันไม่มีใครตายเลยเขาไม่กล้า
ลงไปในท่อไม่เห็นมีใครเลยอ่ะ
หนูเห็นแต่พี่เอฟนะ
มีน้องแพทอยู่
ใช่
แล้วทำไมเบสไม่เห็นเบสลงจริงหรือเปล่า
นั่นน่ะดิ
ลงจริงไงดิ
พี่ลงท่อเซิร์ฟเดียวกันหรือเปล่า
สงสัยพี่ลงท่อแท้
โอ้ยยาว
ท้อแท้
skip skip skip
โหวตเลยโหวตเลย
skip ครับ skip
เราอย่าเสียประชากร
โดโด้เลยพี่
เบนเลยโอ้ยเบนเลยท่อแท้
โทษแท้ เอ้า
เกมจบเลย
bye bye
กูมาถามข้อมูลกูก็โดนแล้ว
bye bye
โดโด้
โทษแท้ซะเลยละกัน เล่นไงอ่ะแกเล่นเป็นปะเนี่ยเล่นเป็นหรือเปล่าฮะเล่นเป็นหรือเปล่าไอหมอเนี่ยอ๋อ แม่งเอ้ยลงฝั่งตัวเองชิบหายตายสีฟ้าจริง เออยากไม่ทำแล้ว เย้ทำ quest เสร็จ
เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้มาผมสวบพี่โอเต้แล้วพี่โอเต้ไม่ตายเพราะอะไรวะ มีเสียงเสือบเสียงเสือบเลยอะแต่พี่โอเต้รอด
เสียงเสือบ
เพราะเหมือนตอนแพทฆ่าพีแล้วมันดังเสือบแต่มันไม่ตาย
ที่มันไม่มีใครตายเลยรอบเมื่อกี้
พี่โอเต้รอดเฉยงง
ฝ่าเป็นชันสูตรมันไม่มีศพให้ชันสูตรเลย
เลื่อนแล้วนะ
ยังอีกเหรอนี่เขาให้เป็นรอบละ3ตาติดเหรอหรืออะไรอะ ไอ้กามันแปลงร่างไปแล้วเช็ดไอ้กามันแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนกาแม่งแบบเหมือนแบบอุ้ย ได้เป็นเอเลี่ยนแล้วเว้ยแล้วก็แปลงร่างแล้วก็ไปเป็นเอเลี่ยนเลย อ้า กลัว <coughs> แกล้งกลัวไปก่อน
โดนปิดปาก
ตัวเอเลี่ยนมัน
หนูนึกว่าพี่เอฟจะสวบหนูแล้ว
ไม่สวบมันมีเอเลี่ยน
น่ากลัวมากมึงจ้า
โดนปิดปากเหรอ
ใครไม่เจอเอเลี่ยนบ้างดีกว่า
หนูไม่เจอ
ผมไม่เจอ
เอเลี่ยน
ที่ไหน
พี่เบสก็เจอ แสดงว่าก้ากับน้องแพทเนี่ยอาจจะเป็นแค่เอเลี่ยนด้วยตัวเอง
เดี๋ยวแต่ผมเป็นคนปกติแล้วผมไม่เจอล่ะ
พี่เป็นคนเป็นไปลงไปลำล่างข้างล่าง
หนูเคาะอยู่ข้างล่างแล้วหนูเจอพี่เอฟว่าจะใกล้จะสวบหนูตอนที่แบบหน้าเด้งขึ้นหนูนึกว่าหนูตายห่าแล้วด้วย
พี่หนีเอเลี่ยนลงท่อมาแล้วแบบว่าเอเลี่ยนเดินขึ้นไปข้างบนไม่รู้ใคร
แสดงว่าเราเห็นเอเลี่ยนกันทุกคนแต่เราไม่เห็นกล้าอย่างเงี้ย
ใช่ตอนนี้
แต่หนูไม่เห็นนะ
พี่แล้วผมจะบอกว่าไม่เห็นได้ไงพี่ผมเป็นคนไงทฤษฎีนะมันใช้ไม่ได้พี่
เออใช่
พี่จะมาสงสัย
นะแต่เจมันน่าสงสัยเจไม่พูดเลย
เพราะถ้าพี่กับหนูแสดงว่าพี่
คือการที่ไม่พูดอ่ะ
เท่านั้น
แสดงว่าจงใจที่จะเก็บความลับไว้
พี่เป็นปกติแน่นอน
ใช่ปกติพี่ต่อยหนู
มันไม่ใช่เรื่องปกติ
เนี่ยแลกกันคนละหมัด
เจมส์โดนไปส่งมา ถึงกับคิด
โดนปิดปากแล้วก็รุมต่อย
อันนี้คือ มันเล่นมุมเดิมอีกแล้วเหรอเอเลี่ยนเล่นสไลเดอร์เหรอเนี่ยไอ้ก้าวมันแปลงร่างแล้วมันเอาเอเลี่ยนมาเล่นสไลเดอร์ทุกคนดูดิเอ้ยมาเล่นสไลเดอร์กันอยู่สองคนไปเรียกแขกก่อนเขาอยู่ไหนกันวะ <laughs> เล่นสไลเดอร์กับพี่บีทแล้วไม่ต้องเป็นเอเลี่ยนมันฆ่าไม่ได้หรอ
เราแม่งมัวแต่เดินสมองไหล
พี่แต่เมื่อกี้แบบเป็นชั่วโมงอะที่แบบพี่เบสเล่นสไลเดอร์กับเอเลี่ยนอะแล้วก็โดนเอเลี่ยนสวบอะ
ชอบเลยสมัยเด็กชอบดู ET
มันแปลงได้ไวขนาดนั้นเลยเอเลี่ยน
พี่เบส
ตอนแรกนึกว่าต้องไปเก็บเกรดอะไรก่อน
เกิดมาแล้วแปลงได้เลยอะ
เกิดมาแบบพี่ทำ quest แรกมาเสร็จฮะ ทำไมอยู่ข้างวะ
เลื่อนแล้วนะ โห พี่เสมฆ่าเรากินนะดิเราต้องทำแบบนั้นบ้างหรือเปล่า
ยังไม่เป็น
เฮ้ยได้ตังค์เม็ดนี้ของดี ไหนบอกแคนนิบอลกินศพได้กินยังไง ไม่เห็นจะดูกินได้เลย
พี่โยพี่โย
ก่อนเลย
อะไร
เมื่อกี้ผมคิดว่าพี่อยู่คนเดียวในห้องน้ำนะ
เฮ้ย
น้องพี่เกิดอะไรขึ้นครับ
ผมจัดเองผมรุ่นใหญ่ผม
เอ็มมันเป็นนินจา
น่ากลัว
กินแล้วเขาเจ็บคอแตกเฮ้ยอะไร
เอาแล้วพี่ยูกิน
โอ้โห
ปีบปีบ
อะไรวะ
พี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วพี่ยูกินศพได้ไงอ่ะ
พี่ไม่ได้กิน
เพชรกินคานิบาล
ศพหายได้อ๋อแล้วผมก็ว่าพี่เบสไม่คุยกับเราพี่เบส
กูยืน
ถอด
จิตอยู่อยู่กูก็หลุดจิตหลุดเลยกู
ผมกำลังสงสัยกับพี่อยู่ว่าใครเขาคิวปิดผมกับพี่
กูกำลังแอบฟังไอ้ยูนขอบคุณ super chat อยู่แล้วกูก็ขำอยู่ดีกูก็ตาย
ผมจะทำการจับกุมพี่แล้วพี่ไม่ตอบ
พี่ไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวเดี๋ยวเมื่อกี้